ก็วันนี้มาเห็นแมว รู้มันโดนอะไรมา มันโดนกัดโหเนี่ย อู้ทำไมสภาพเละอย่างเงี้ย อู้ ช่วยเป็นยังไงนะทำไมมันเละอย่างเงี้ย มันโดนกัดหรือโดนอะไรวะเนี่ยดูดิ โอ้เละกินข้าวยังวะเนี่ย โอ้เล็บบอกก็ไม่มี โอ้น่าสงสารจังวะ กินข้าวยังวะ ทำไมมันเละอย่างเงี้ย โดนอะไรกัดมันแล้วเปล่าวะเนี่ยเล็บเล็บ หอมแห้งหมดเลยอ่ะ มันไปโดนใครกัดมายังไงมันป่วยวะ โอ้ ใครทำเกาะวะ โอ้น่าสงสาร ไม่เห็นใครอะไรก็ช่วยมันเลย โดนอะไรมาวะ มันโดนกัดวะ ใครเห็นผมจะลงคลิปไปอ่ะ ช่องเสิร์ชมาไทยถ้าคนไหนเห็นอะไรก็อยู่ อ่าลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองแยก แยกสิบเจ็ดดูดิ น่าจะโดนหนักนะคนไหนมาช่วยเหลือก็มาช่วย รู้กินได้ไม่รู้เนี่ย ก็ เห็นก็สงสารมันรู้เดินได้ไหม ถ้าคนไหนจะช่วยอะไรก็ลองมาแล้วกัน พิกัดซอยมหาไทยลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองตึกการ์เด้นครับ คนไหนถ้าคนไหนจะช่วยเหลืออะไรมันก็มา ผมว่าผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เออเออเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นะครับช่องสื่อมาไทยแค่นี้แล้วครับ เห็นน่าสงสารมากเลยเดินก็เดินไม่ได้ ดูดิ มันจะคานนั่นน่ะ โดนอะไรกัดมาวะ มันจะโดนหนักกันเนี่ย อืมครับยังไงก็ ไอ้เห็นมามามาช่วยมันได้ แต่มันยังร้องได้หรอก อืมครับ โอ้ยมึงไปโดนอะไรมาเล็บเล็บหลุดหมดเลย แมวดำ เอาไงชีวิตมันก็ต้องสู้กูไม่ได้จะช่วยอะไรมึงก็แค่วอนสื่อ ครับช่องเสือมาไทยก็มีแค่นี้ครับ อืมโดนโดนรถเหยียบไม่โดนรถเหยียบก็น่าจะเป็นโรคอะไรทุกอย่างครับ ก็ช่องเสือมาไทยก็มีแค่นี้ครับวันนี้ โอ้น่าสงสารมาก โอ้มันไม่ได้เห็นอะไรขนาดนี้มันมันน่าจะทรมาน โอ้ยดูดิมันนอนอยู่เนี่ย ครับ ยังไงไงก็ อยากจะมาช่วยอยากจะมาดูแลก็มาดูได้ ครับแค่นี้แหละครับช่องเสือมาไทย